อ้าวสวัสดีครับวันนี้มันม่วนพามาที่ ม่อนหมื่นจอกอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ เย้ ถึงแล้วครับตอนนี้เราก็สละชีพรถไปหนึ่งข้าง <laughs> แถบข้างรถนี่หลุดไปแล้วนะครับ นะครับเราไปให้สุดแล้วจบที่ศูนย์รถนะฮะ <laughs> ไปดูกัน อ้าวสวัสดีครับวันนี้มันม่วนพามาที่ ม่อนหมื่นจอกอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ เย้ ถึงแล้วครับตอนนี้เราก็สละชีพรถไปหนึ่งข้าง <laughs> แถบข้างรถนี่หลุดไปแล้วนะครับ นะครับเราไปให้สุดแล้วจบที่ศูนย์รถนะฮะ <laughs> ไปดูกัน อ ตอนนี้เราอยู่ที่ม่อนหมื่นจอกนะครับ อำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่แล้ว นะฮะวิวก็จะประมาณนี้ ตอนอันนี้ตอนประมาณบ่ายสาม นะครับ ก็จะเห็นวิวแบบเออเห็นตัวอำเภอแม่แจ่มอยู่ด้านล่าง ลมเย็นสบายมาก ค่าเต็นท์ที่นี่นะครับ คิด หัวละหนึ่งร้อยนะครับสำหรับคนที่มากางเต็นท์นะฮะหัวละหนึ่งร้อยแล้วก็สำหรับคนที่เป็นบ้านพักด้านล่างด้านล่างนะครับ ก็จะบ้านพักละสามร้อยนะครับ รวมที่นอนอะไรหมดแล้ว <laughs> นางแบบของเรา <laughs> อันนี้อันนี้เป็นกระโจมอ่านี่กระโจมนี้สามร้อยบาท รวมที่นอนอะไรหมดเลย นี่ครับ นี่ดูปุ๊บ วิวก็จะประมาณนี้ดูนางนางแบบเรา มีต้นปอเทืองนะ ปอเทืองอยู่ วิวสวย
Moments later.
นั่นเดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันดีกว่านะครับ ว่าห้องน้ำเป็นยังไงบ้าง เออไปห้องน้ำดีกว่า ห้องน้ำก็จะมีห้องน้ำหญิงห้องน้ำชายนะฮะ อ่า นะครับ ก็แบบที่นี่ได้เลย ห้องน้ำนะครับก็จะมีชักโครกแล้วก็ที่อาบน้ำอะไรอยู่ในนี้หมดเลยนะครับนี่ก็โอเคถือว่าโอเคนะมากันที่นี่ ไป ของกิน ให้เอามาเอง นะครับ ให้เอามาเองนะเตรียมมาเองนะนะครับข้างบนไม่มีขายนะครับ เออแล้วก็ในส่วนของ การขับรถขึ้นมานะครับแนะนำเป็นรถยกสูงนะครับรถผมก็สละชีพไปละหนึ่ง นะครับสเกิร์ตด้านข้างเรียบร้อยไปแล้ว <laughs> นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูวิวมุมสูงกันดีกว่า
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place.
You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay.
เจอูครับ เต็นท์ เค ทู สีชมพูแป่นนะฮะ ไปดู เป็นไงบ้างครับ เค ทู ใหม่นะครับ
ได้หนึ่งแผลแล้วค่ะ
หนึ่งไหน
หนึ่งแผลค่ะ
ลื่นเหรอ
ทะเลิศค่ะ
ทะเลิศ
ค่ะ
ส่วนห้องนอนแบบนี้ หลังเดิม มานี้เดี๋ยวเราจะอยู่ตรงนี้กัน
Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer.
ไม่รู้อะติดมาติดรถมันยังเยอะแต่เช้าแล้ว
อืม
กระเป๋าแพงอะเนี่ย
จะใช้กระเป๋าแพงมาพัด
One hour later.
ตอนนี้ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงครับ ดู ยังไม่ติด <laughs> มีแต่ควันละตอนนี้ <laughs> ผ่านไปเรื่อยๆ ดูสิว่ามันจะติดกันกี่โมงได้ได้กินข้าวกันกี่โมง ถ่านไม่ดี ไม่ใช่เราหรอกใช่ไหม เนาะ ถ่านไม่ดี นี่ครับซี่โครงนะครับเอามาโดยหญิงอุของเราหมักเองเลยเทปชูรสกันกระหน่ำเมืองเลยกับพริกไทยเออแต่ก็อร่อยเพราะมันหิว
ไม่มีที่เลย
ไม่มีที่ยืนไม่มีที่วางของ
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f everybody, just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up.
Night.
ดู
เย็นเย็นเหมือนบ้านเราเลย เย็นเหมือนสิงคโปร์เลย
เอ้ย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 
เจ้า แต่ว่างว่างแล้วเย็นกว่านี้นะเนาะ
สำหรับค่ำคืนนี้เดี๋ยวเราจะนอนนะครับ เพื่อตื่นมาหวังว่าจะมีทะเลหมอก แล้วเจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับ คืนนี้ไม่ไหวแล้ว ดูตาก็รู้แล้ว หนาวมาก
ไม่เมาแต่หนาว
<sighs> ไม่เมาแต่หนาวมาก ไปคืนนี้ไปก่อน พรุ่งนี้เจอกันตอนเช้าครับ
The next day.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing.
ครับที่ม่อนหมื่นจอกอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่นะครับ วันนี้เสียดายหมอกไม่มีนะครับทะเลหมอก ทะเลหมอกไม่มานะฮะไม่มาตามคำเรียกร้อง เดี๋ยวต้องมาอีกรอบหนึ่งแน่ๆ ปีหน้า